สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเล่น Roblox กันนะคะ เดี๋ยวเล่น Roblox แป๊บ จะเล่นเกม Roblox กันนะคะ
เอาละฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันใน
เอ๊ะเปิดผิด ก็จะมาเล่น Roblox นะคะทุกคน Roblox นะคะ อ๋อทำไมโหลดช้าจังเลย เดี๋ยวเข้าใหม่ฮะ เดี๋ยว แป๊บนึงนะฮะทุกคน โอเค เริ่ม นี่นะเพื่อนของ เราเองนะคะนี่ เพื่อนของเรานะคะเนี่ย นะคะคนไทยทั้งนั้นเลยเนี่ยคนไทยหมดเลย มีแอดคนไทยมาทั้งหมดเลยนะคะเนี่ย แอดคนไทยหมดเลยคนไทยคนไทยคนไทยนี่ก็คนไทยนะคะ JKU เนี่ยเขาเป็น แฟนค่ะ อันนี้ SIS เขาเป็นเพื่อนนะคะ เป็นเพื่อน แมปที่เราจะมาเล่นในวันนี้คือ แมป เดี๋ยวทุกคน คือ แมปนี้นั่นเองนะคะนี่แมปนี้เลย แมปนี้นะคะ นี่แมปนี้นะคะ นี่ให้ดูภาพนะ นี่นะคะคลื่นก็จะไม้เราพายเรือ ว่ายหนีเพื่อไปถึงชาย เช่นชัยชนะ ก็ต้องรู้กันอยู่แล้วนะคะว่าทุกคนก็เคยเล่นมาแล้วนะคะเคยเล่นกันมาแล้วนะคะ นี่นะคะข้ามไปอีกฝั่งและเอาชีวิตรอดจากคลื่นสึนามิ ปุ่มที่ใครๆก็กดควบคุมได้เมื่อเกิดสึนามิและยิ่งปล่อยปุ่มไว้นานเท่าไหร่สึนามิก็จะยิ่งมีขนาดใหญ่ขึ้นเมื่อคุณข้ามก้าวไปคุณจะเจอกับความเสี่ยงและ ได้สะสมคะแนนใช้คะแนนที่ได้รับไปแลกไอเทมอุปกรณ์เอาตัวรอดเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับเกมต่อไป นี่นะคะ สร้างขึ้นวันที่2เดือนที่2วันที่25 2021นะคะ นี่ ฮะ นี่แล้วเราก็แบบคนไทยนะคะนี่ แบบคนไทยแล้วเราไปกันเลย let's go let's go เลยค่ะ กำลังเข้าแมปนะคะ ทำไมมันโหลดอย่างนี้ยังวะ ยังเนี่ยทำไมมันโหลดนะ ทำไมมันโหลดออนไงเข้าแล้วฮะ ก็มีคนไทยนะคะเคยเห็นคนไทยกันมาแล้วใช่ไหม เนี่ยคนไทย เราไปกันเลยค่ะ เดี๋ยว ปิดอันนี้กันนะคะ นี่ อันนี้นะคะ บางคนก็ไม่ใช่คนไทยนะคะนี่อันนี้เขาเป็นคนไทย แล้วก็พิมพ์ไปก่อนนะคะว่าสวัสดีครับ นะจะได้รู้นะคะว่าเราอะเป็นคนไทยนะคะ พิมพ์กันเลย อันนี้สอนพิมพ์ไทยนะคะ นี่หารูปก้อนเมฆนะคะก็พิมพ์ว่าดีค่ะ นี่นะคะ นี่เรือที่เราจะมาซื้อกันก็คือเรือเองนะคะ อุ้ย เดี๋ยวเราปิดเสียงกันดีกว่านะคะ มันจะได้เสียงไม่ดังนะคะ ทุกคน เราจะซื้ออะไรดีอะ งั้นเดี๋ยวเราวิ่งกันไปดีกว่าไหม ตอนนี้ เราไปซื้อเรือดีกว่าค่ะ ซื้อเรือ เอาซื้อเรือมาอ้าวเงินไม่พอไม่เป็นไรค่ะ ก็ไปชกกันเลยดีกว่าว้าย What the heck What the heck ฉันกดแล้วพวกแกจะมากดไม่ได้นี่ไง ต่อยซะเลย นี่คลื่นสึนามิของเราก็จะมา โอ้ เริ่มไปกันเลยค่ะ Let's go let's go เร็ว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 ทุกคน คือเกมนี้นะคะมันก็ดีเหมือนอย่างหนึ่งนะคะคือ เนี่ยเราจะไม่รู้นะคะว่าน้ำมันจะมาเมื่อไหร่นะคะ หญิงคนนี้มายืนอะไรตรงนี้เนี่ย หญิงผู้นี้ทำไมไม่เข้ารูเดี๋ยวน้ำมาเด้อ นี่เดี๋ยวเรา เข้าไปที่รูกันเลยนะคะ เข้ารูกันไปเลยเอ้ยเธอน้ำมันจะมานะถ้าเธอไม่เข้าหลุมเนี่ยเดี๋ยวเราก็ มาอยู่ตรงนี้กันเลยนะคะ เสื้อตัวนี้ได้ฟรีนะคะเนี่ยนี่อันนี้เสื้อ โปสเตอร์อันนี้ได้ฟรีนะคะไม่เสียเงินนะ เดี๋ยวเราดูก่อนนะคะ น้ำเริ่มเคลื่อนที่แล้วค่ะเรายังไปไม่ได้นะคะเราต้องเข้าเราต้องดูด้วยนะคะว่าน้ำอ่ะมันจะมาเข้ามาเมื่อไหร่นะคะอุ๊ยตัวกำแพงติดกำแพงอ่ะมาแล้วไง คลื่นใหญ่มาซะเลย แอบดูไหมแอบดู มันจะมีคลื่นเล็กมานะคะคลื่นเล็ก เราจะไปได้ไหม ไปเลย อ่ะ เกมบอกค้างอีกแล้ว ไม่ค่อยดีเลยนะเนี่ย ครั้งเดียวจบนะคะ ครั้งเดียว ถ้าตายนี่คือ ครั้งเดียวจบเลยนะคะ เดี๋ยวตาหน้าจะมาเล่น Brookhaven นะคะ ตาหน้าจะมาเล่น Brookhaven ที่คนดูนะคะ เราจะมาเล่น Brookhaven คราวหน้าจะมาเล่น Brookhaven นะคะ เราเตือนเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วเราไปกันเลย ครั้งเดียวจบ ถ้าตายครั้งเดียวจบเลยนะคะ จบนี่คือเกมจบเลยนะคะ เกมจบไม่มีแล้วนะคะ เกมจบคือคลิปจบเลย ไปกันเลย let's go let's go เธอจะมายืนอะไรเนี่ยยายอะไรเนี่ยยายหัว มันหนักนะเนี่ย มันจะทำให้เราตายได้นะเนี่ย ซื้อมาทำไมเนี่ย อันนี้มันไร้ประโยชน์มากเลยเก็บ เวลาเราวิ่งเราก็เก็บอันนี้ไปด้วยได้นะคะ ไป ยังไม่มีใครกดปุ่มใช่ไหม เฮ้ย มีแล้ว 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 โอ้ เกมจบแล้วนะคะ เกมจบนะคะ เกมจบเรียบร้อยนะคะ เกมจบเรียบร้อยสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปหน้าจะมาทำ Brookhaven นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง เด็ก เด็กหน้าปวดหัวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วเฮือ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้ว เย้ ตุ้งตุ้งตุ้ง ตุ้งตุ้ง